สวัสดีครับ มาพบกับครูปอนอีกแล้วนะครับ ในรายวิชา เทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนในเรื่องการใช้อักษรศิลป์ครับในโปรแกรม Microsoft Word ของเรานั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ไปดูเลยนะครับ การแทรกตัวอักษรศิลป์นะครับ ตัวอักษรศิลป์นะครับ เป็นวิธีที่รวดเร็วในการทำให้ข้อความโดดเด่นโดยใช้เอฟเฟกต์พิเศษครับ เราเนี่ยจะเริ่มด้วยการเลือกสไตล์อักษรศิลป์จากแกลเลอรี่อักษรศิลป์บนแท็บแทรกนะครับ แล้วกำหนดค่าข้อความตามที่เราต้องการนะครับ หนึ่งนะครับ คลิกที่แทรกอักษรศิลป์แล้วเลือกสไตล์อักษรศิลป์ที่เราต้องการนะครับ ไปดูสองนะครับ ขึ้นตัวแทนข้อความข้อความของเราเนี่ยจะปรากฏขึ้น โดยเป็นข้อความที่เน้นไว้แบบนี้นะครับ เราก็ใส่ข้อความของเราลงไปแทนข้อความตรงนี้นะครับ อ่า อย่างนี้อย่างเช่นสุขสันต์วันเกิดนะครับ ไปทำให้ดูนะครับ อ่า โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ของเราขึ้นมานะครับ ใครที่มีโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถลองทำตามได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีให้ศึกษาไปก่อนนะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการข้อความศิลป์ให้เราไปที่แท็บแทรกนะครับ คลิกเข้าไปเลยแท็บแทรก หลังจากนั้นให้เรามองหาคำว่าอักษรศิลป์นะครับ มันจะมีตัว A อยู่แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ A ก็คือแทนการพิมพ์ของเราทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะคลิกเข้ามา จะมีรูปแบบให้เราเลือกนะครับ อ่า ให้เราเลือก ลองเลือกไปสักอันหนึ่ง ตรงนี้ใส่ข้อความของเราตรงลงไปในนี้นะครับ เราต้องการอะไรล่ะ อ่า สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สองห้าหกห้า ทำให้มันขยายใหญ่ก็ได้นะครับ อ่า ได้มองเห็น เราก็กลับมาที่รูปแบบของเราเหมือนเดิมนะครับ ในนี้ ตรงนี้จะเป็นการเติมสีของข้อความนะครับ เป็นสีแดง ตรงนี้เส้นกรอบข้อความ จะเป็นสีดำมาตอนนี้อ่ะ เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม สีเหลือง ก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลย ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของข้อความนะครับนักเรียน อันนี้จะเป็นแรงเงา เห็นไหม เป็นเงาบนข้อความของเรา อ่ะ ลอง ลองเลือกเลือกดู อ่ามันจะมีอย่างอื่นอีกสะท้อนเห็นไหมอ่าเป็นแสงสะท้อนลงมาแบบนี้นะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นเรืองแสง เห็นไหม อ่าเป็นเรืองแสงไป มีอะไรอีกล่ะ อ่ายกนูนให้ข้อความมันนูนขึ้นอันนี้จะเป็นกันแบบสามมิตินะอ่ะดู การหันการอะไรใช่ไหม เราไม่ต้องการเราก็ ไปไม่มี ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับนักเรียนอ่ะดู รูปได้รูปแบบเห็นไหมอ่ะ คลิกให้มันเป็นวงกลมมันก็จะหมุน แบบนี้นะครับ คลิกไปที่ตรงอื่นอ่ะนักเรียนลองทำตามดูนะครับ อ่าง่ายๆแค่นี้เอง หวังว่าจะทำกันได้นะ เห็นไหมง่ายๆง่ายๆตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะทุกตัวเลยทุกตัวอักษรเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย อ่ะมาทีนี้มาถึงงานของเรานะครับ อ่าเห็นไหมใบงาน หนึ่งจุดสามสอง เรื่องการใช้อักษรศิลป์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนใช้ตัวอักษรศิลป์ในการพิมพ์ชื่อ จริงของตนเองและก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนของตัวเองลงไปนะครับ ใครที่มีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับทำได้ก็ทำแล้วก็แคปหน้าจอมาส่งครูนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ อ่าที่ยังทำไม่ได้เนาะ ให้นักเรียนวาดรูปภาพตัวอักษรศิลป์ของเราลงไปแบบนี้นะครับ อ่าออกแบบไว้เลยเนาะอ่าออกแบบ ไว้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับบ๊ายบายครับนักเรียน